พ่อปู่พญาเพชรคีรี
วัดถ้ำแจง จังหวัดเพชรบุรี
สุดอลังการพญานาคใหญ่ที่สุดในเมืองไทย ความเชื่อเรื่องของพญานาคในเมืองไทย ดั้งเดิมนั้นส่วนใหญ่จะมาจากดินแดนทางภาคอีสาน
ที่มีความเคารพศรัทธา
เกี่ยวกับพญานาคอย่างแนบแน่น โดยเชื่อกันว่าพญานาคเป็นผู้ปกปักพุทธศาสนา อาศัยอยู่ในลำน้ำโขง มีอิทธิฤทธิ์มาก และคอยดูแลคุ้มครองผู้คนที่เคารพศรัทธา
ให้มีความสุขร่มเย็น
ก่อนจะได้รับความนิยมแพร่หลายไปในทุกภูมิภาคของเมืองไทยค่ะ สำหรับที่จังหวัดเพชรบุรี วันนี้มีพ่อปู่พญาเพชรคีรี มหามุนีศรีสุทโธนาคราช เป็นรูปเคารพพญานาคที่มีขนาดใหญ่ที่สุดในเมืองไทย
ตั้งอยู่ที่วัดถ้ำแจง
ตำบลเขาใหญ่ อำเภอชะอำ จังหวัดเพชรบุรีค่ะ พ่อปู่พญาเพชรคีรี มหามุนีศรีสุทโธนาคราช หรือที่หลายๆ คนนิยมเรียกสั้นๆว่า องค์พ่อปู่พญาเพชรคีรี หรือ
องค์พญานาควัดถ้ำแจง
สร้างโดยพระมหาดร.วิชัย เตชะธัมโม
เจ้าอาวาสวัดถ้ำแจง
ซึ่งท่านได้เคยมาจำวัดอยู่ที่วัดไสกระดาน จังหวัดเพชรบุรี เมื่อปีพ.ศ. 2534 ค่ะ จากนั้นในปี 2558 ช่วงที่จำวัดอยู่ที่จังหวัดหนองคาย คืนหนึ่งท่านได้เห็นดวงไฟลอยขึ้นมาจากภายในวัด รวมถึงฝันว่าจะกลับมาสร้างองค์ปู่พญานาคประจำทิศตะวันตกที่จังหวัดเพชรบุรี เพื่อให้เป็นองค์พญานาคผู้ปกปักรักษาด้านทิศตะวันตกของเมืองไทยค่ะ ครั้นเมื่อจังหวะและโอกาสเข้ามาพร้อมๆกัน พระมหาดร.วิชัยจึงได้โอกาสสร้างองค์ปู่พญานาคเพชรคีรีขึ้นมา โดยมีนายประพัฒน์มณิสาหรืออาจารย์ปื้ดปูนปั้น เป็นคนออกแบบและปั้นพญานาคองค์นี้ขึ้นมา ใช้เวลาสร้างนานกว่า 2 ปี บนเนื้อที่ประมาณ 10 ไร่เศษ
ของวัดถ้ำแจง
เมื่อสร้างเสร็จแล้วองค์พ่อปู่พญาเพชรคีรีมีความสูง 31 เมตร ยาว 227 เมตร ลำตัวมีขนาดเส้นผ่าศูนย์กลางกว้าง 2 เมตร ความยาวของลำตัวพญานาคที่ดูเหมือนกำลังเลื้อยอยู่นั้นมองจากมุมสูงจะเป็นรูปยันอุณาโลม
เมื่อ
ด้านล่างมีช่องลอด 9 ช่อง มีเบื้องหลังเป็นเขานางพันธุรัตน์ตั้งตระหง่านค่ะ ลำตัวพญานาคที่ดูยิ่งใหญ่อลังการนี้ มีลักษณะเป็นสีนิลปาน หรือสีเขียวปีกแมลงทับ ถือเป็นงานที่ละเอียดอ่อนในรูปแบบของโครงสร้างและลวดลายที่สร้างสรรค์ออกมาได้อย่างงดงาม ดูมีมิติสีสันสดใสค่ะ ผู้ที่มากราบสักการะองค์พ่อปู่พญาเพชรคีรี นอกจากจะอธิษฐานขอพรแล้ว ที่นี่ยังมีกิจกรรมที่ไม่ควรพลาดคือ การเดินลอดท้องพญานาคทั้ง 9 ช่อง ซึ่งแต่ละช่องจะมีความหมายที่แตกต่างกันออกไปค่ะสำหรับพ่อปู่พญาเพชรคีรี มหามุนีศรีสุทโธนาคราช ปัจจุบันถือเป็นหนึ่งในแลนด์มาร์คสายมูที่สำคัญของจังหวัดเพชรบุรีและของภาคกลาง
และ
ที่มีคนเดินทางไปกราบสักการะอธิษฐานขอพรกันไม่ได้ขาด ใครที่มีโอกาสผ่านไปแถวนั้นก็สามารถไปกราบไหว้สักการะบูชารูปเคารพพญานาค
ที่ใหญ่ที่สุดในเมืองไทยองค์นี้กันได้ค่ะ